สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Among Us วันนี้กลับมากับคลิปแรกของ อี โว ที พี ที่โดนเกรียนไปนะ ก็ไม่ต้องคุยเข้าเกมไปเลย วันนี้เราจะได้เป็นฆาตกรไหมกูอยากเป็นสีดำมา ว้าว ไปก่อนเว้ย นะครับ นะครับเป็นฆาตกรไหมครับโอ้เป็นคนเดียววะเบื่อ โอ้เบื่อเลยเบื่อเลยไปกว่าเว้ย แดกแม่ง แดก แม่งเอ้ยเบื่อเลยไม่โดนแดก เนี่ยผมผมผมโดนแดกแล้วผมโดนแดกแล้วเนี่ยมันวิ่งตามผมมาผมโดนแดกแล้ว ทุกคนครับไม่ต้องสงสัยทำไม ไม่ได้ยินเสียงเกมผมนะครับ มันจะได้ยินยังไงเล่าเว้ย เอ้ามีคนตายนะครับมีคนแตกมีคนโดนแดกนะครับมีคนโดนแดกนะครับ ยังไงครับ โอเลนนะครับสีส้มเป็น โบนะครับนี่ผมแบบ ฉลาดไงอ่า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 ไม่ทันเลือกเลยมึงเลือกกันแล้วเหรอ ไม่ไง โอ้โหเต็มกราฟไปเชี่ย ไปแล้วจ้าเฮ้ยมันเป็นฆาตกรจริงเฮ้ยมันเป็นฆาตกรจริงๆ แค่นี้ลิ้นนะมันเป็นฆาตกรนะเออเนี่ยโดนด่าแล้วโดนด่าแล้ว นั่นโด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 นด่าแล้วเขียววิ่งตามมาโดนด่าแล้ว เราไปทำ quest ดีกว่ามีอะไรมั่งวะ มันจะทำอะไรเนี่ยเดินปุ๊บก็เจอคนเมื่อกี้ อ่ะดูก่อนเว้ยห้องไฟมีอะไรภารกิจอะไรบ้างวะ ออกซิเจน ครับเราจะอยู่ในกล้องวงจรปิดไง เออพวกควบคุมกล้องวงจรปิดนะครับเราจะมานั่งดูนะครับ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยสีเขียวสีม่วง ยังไงครับยังไงครับเจาะไหมครับเจาะเจาะเจาะไม่ครับไม่ ไม่มีใครช้อนนะครับตอนนี้ ไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับ โอ้เบื่อเลยไม่ตายไม่มีใครตายเบื่อเลย ไปดีกว่า ไม่เครียดอะไรมั่งเนี่ยเฮ้ยไม่ไง เฮ้ยมีศพครับทุกคนครับมีศพ นะครับคุยกันยังไงดีครับบลูเป็นนะครับเอ้ยมันบอกว่า สีน้ำตาลอ๋อ มันบอกสีน้ำเงินเป็น จะบอกว่าโอเคนะครับ เฮ้ยไปกดหยุดอัดทำไมคนเขาอยากดูกัน ไม่สารเตี้ยไอ้ โอ้โหวตโก้ เอาเต็มกาบือ เต็มเกบี อ๋อครับครับหน้าจอ พี่แอมนัทอะไรกันโง่ไม่ได้เป็น โง่ ควายเอ้ยกูไม่ได้เป็นเราจะวิ่งเร็วอย่างนี้วันนี้เอาจืดเลยกาก โอ้ยเบื่อครับโดนแฮกครับทำไมต้องแฮกผมด้วยครับ ช่องนั้นก็ไม่ต้องติดตามนะครับลบทิ้งแม่งเลย ช่องโง่ๆเขาเป็นคนดีเละเขาเบื่อเป็นคนดีเละอะไรวะเนี่ย ครับเราเป็นคนดีนะเราก็ต้องทำภารกิจต่อนะครับ ผมว่าโดนแดกแล้วโดนแดกผมว่าสีเขียวเป็นเชื่อผมเชื่อผมเชื่อผมอ่ามาดูคนบริสุทธิ์นะครับ อ่าบริสุทธิ์จริงอ่าคนดีครับคนดีครับ เขาคนดีจริงๆนะครับผมจะตามสีม่วงนะเฮ้ยสีเหลืองมันน่าไว้ใจ อ้าวโดนผมอยู่กับสีม่วงอ่ะไม่รู้อ่ะ ครับยังไงครับ สีเขียวตายครับโวนะครับ บูนะครับ บูอะไรครับผม บูไหนอะ สีน้ำเงินเข้มเปล่าน่ะ ไม่เงี้ย เฮ้ยหรือสีน้ำเงินอ่อนวะ ไม่รู้อ่ะ โอเคเอมาฆาตกร เอามันออกเอาทำไมฆาตกรมันก็ออกไปเลย เอาแล้วใครอ่ะคิดว่าใครอ่ะ อ๋อมึนเนาะ ช่วงนี้ลำโบดใครอ่ะ ไม่ได้เป็นก็ไม่ได้เป็น skip เอาครับ skip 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 นะครับ เดี๋ยวสามคนที่ยังไม่ได้โหวตนะนะ ไอ้ที่ผมตัวจริงนะเนี่ยสร้างช่างช่องใหม่เลยเนี่ยตัวจริงนะเนี่ย ไอ้ที่สี่ร้อย sub ไม่ใช่ตัวจริงแล้วมาดูนี่ แดกบูกูสีน้ำตาลเว้ย เรารอมันดิ มันช้ามากเลยยังคุยกันช้ามากเลย คิดไปห้านาทีแล้วนะยังคุยกันไม่เสร็จเลยมั้ง อีกนานกูว่า ไอ้เหี้ยม่วงไอ้สัสช้าชิบหาย เจาะ เจาะเจาะ เอามันไม่โหวตอ่ะ ผมฆ่ามันตอนโหวตนะครับนี่ครับ ไม่มีใครตายนะครับ มันไม่โหวตสุดท้ายรอเวลาหมดเลยโว้อะไร ไปดีกว่า โอ้ยมีคนตัดไฟด้วยครับน้องๆ เฮ้ย มึงนะ นี่วิ่งไปวิ่งเลย นี่ คือสับคอมพิวเตอร์มันเยอะขนาดนั้นกันเจ้าวะ มันไม่พับปบตาย ตรง Data เสร็จแล้วนี่อะไรอันนี้ปุ๊บ หกสี่หนึ่งหกเก้าปุ๊บโอเคเสร็จแล้วเองเวสนะ นี่อะไรอ๋อแอดมิน เฮ้ย ไปดีกว่าเว้ย ว่าตาย ตาย ตายอึ๊บไปแล้วไปแล้วนี่นี่นี่ เฮ้ย ไว้ใจใครไม่ได้เลยเฮ้ย สีม่วงไว้ใจได้ดิสีม่วงสแกนเราแล้วตอนนั้น สีม่วงตรงไหนสีม่วงตรงไหนสีม่วงนายอยู่ไหน สีม่วงดู ไอ้เขียวสัก ม่วงอยู่ไหนน่ะ ฉันต้องการหานายไม่มีใครเลย โอ้ออกเกมมันลดไปอย่างเยอะเลย ฆาตกรเหรอ อ้าวยังไงครับ เอาละครับคิดเอาเองเลยครับ ไม่ใช่กูคนนึงครับบาปุ๊บกูตายครับ I see you again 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 สี่แล้วเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าคนเลี้ยวมี ห้าคนเลี้ยวเย่แล้ว ตายก็แพ้กันนะ กดผิดนิดไม่เลย กดอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะสมองปวดที่นี่แม่ง โอ้ใช่อีกแล้ว โอ้ผมว่าไม่จบ ครับนี่กลับมาแล้ว เราเป็นฆาตกรนะครับน้องๆครับเราต้องเดินแบบเพื่อนดินี่นี่นี่เลือกไปกันนี่ นี่ผู้สร้างแบบเอ้ากดทำไมอ่ะ ครับมีคนกดครับ วัด กดทำไมครับ ทำไมครับงง what what ฮะ no สีม่วงไปไหนอ่ะ โอเคโอเค เออสีม่วงเป็นอ่ะนี่ไง สารเตี้ยงั้นหรือ ถ้าเราโบดเราโบดเลย นี่เต็มกราฟเลย นะครับเราเป็นฆาตกรนะครับแต่มันโดนนะครับ ยอดจริงๆไปเลย I'm not an อะไร ทำไมคุณต้องฆ่าเพื่อนนะครับไม่ดีครับไม่ดี นี่ต้องตามเพื่อนไปสิ เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ คนดำอ่ะ ไฟแม่ง เฮ้ยคนละจอเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยคนละจอเออลืม นี่ไงสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดี เราเดินมาคู่กับแกไงล่ะ ไปแล้วจ้าโว้ เราจะเดินตามเพื่อนไปนะครับ เอาเพื่อนหาย เพื่อนหายเพื่อนเราเพื่อนดำเราหายครับ แตกแม่ง อ้าว จุ๊บ Yeah เงียบมาเงียบมากเลย ครับกรอบคราบพระคุณนะครับวันนี้ทรีมาด้วยนะครับผม ขอบคุณและติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับก็